มิวซี่รีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถแบรนด์ตลาดค่ะ เป็นรถ ECO Car รถที่เรานำมารีวิวแล้วก็นำมาให้ดูวันนี้เนี่ยก็คือรถยนต์รุ่น HONDA BRIO 1.2V ปี 2012 ค่ะ เป็นรถ ECO Car แบรนด์ตลาดจาก Honda เลยนะคะ รถเล็กๆคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรถกันเลยดีกว่าค่ะ
But it's absolute.
Brio คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เขาเรียกว่าสีบรอนซ์เมทัลลิกนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มีตาสัญลักษณ์ Honda แล้วก็กรอบกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ เครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ของ HONDA BRIO นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรค่ะ กำลังแรงม้าอยู่ที่ 90 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 110 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ชิ้นนี้นะคะ คันนี้รถสวยเดิมนะคะ อัตราการสิ้นเปลือง Honda เขาเคลมมาให้อยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะตัวด้านข้างตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อแม็กค่ะ ล้อตัวนี้มิวเปลี่ยนเบิกมาให้ใหม่เลยนะคะ เป็นล้อแม็กสีชาลาย CE 28 ค่ะ เป็นขนาดขอบ 15 นะคะ มาพร้อมยางใหม่ D Stone ยางเป็นปี 2023 นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 195/50 R15 ค่ะ ตัวด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ จะมีกรอบไฟเลี้ยว เวลาเปิดไฟเลี้ยว ตรงนี้ก็จะคือจะติดไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดค่ะ ตรงนี้มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวเบ้ารองมือเปิด ติดเป็นสีโครเมียมมาค่ะ มาถึงด้านท้ายรถของ HONDA BRIO นะคะ ตัวนี้เป็น Brio ก็จะเป็นแบบลักษณะของแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Brio บอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 เวลาเปิดฝาท้ายเนี่ย เราจะต้องไขจากกุญแจรถในรูนี้นะคะ หรือเปิดจากตัว คันชักอยู่ตรงข้างเบาะคนขับค่ะ อันนี้มิวเปิดไว้แล้วนะคะมิวก็จะเปิดให้ดู ด้านหลังก็จะมีโช้คตัวนี้ก็จะทำให้ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเด้งขึ้นมาค่ะ คันนี้เดิมนะคะ เราก็จะมาดูรถไม่เคยทำสีไม่เคยมีประวัติการชนนะคะ รถผ่านการตรวจสภาพขึ้นแคมเปญอยู่ในเว็บไซต์ของรถโดนใจเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีใบตรวจสภาพโครงสร้างตัวถัง 5 ดาวเลยค่ะ ตัวท่อนะคะ ตัวท่อตัวนี้ก็ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่นะคะ คันนี้ เปลี่ยนแค่ฝาครอบท่อไปลุงมาครอบสวยอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ทำท่อแต่อย่างใดเป็นท่อเดิมๆค่ะ ภายในของ HONDA BRIO คันนี้นะคะ จะเป็นภายในสีเบจ เบาะจะเป็นเบาะผ้า สีครีม สีเบจจากโรงงานนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ค่ะ วิทยุก็จะเป็นวิทยุที่สามารถเสียบ USB ได้นะคะ USB เสียบฟังเพลงก็จะ อยู่ตรงมุมด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดแอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลมือบิดได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ CVT มาพร้อม Torque Converter ค่ะ ตัวกระจกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะปรับด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ก็คือปรับจากตัวตรงนี้เลยค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง 105,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวตากล้องซูมเลขไมล์ให้ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2012 นะคะ HONDA BRIO คันนี้นะคะ ก็อยู่ที่เต็นท์รถนิยมยูสคาร์ของมิวค่ะ มิวอยู่ที่ตลาดนานาคาเซ็นเตอร์นะคะ ล็อกคิว 94 คันนี้เราขายราคาเพียง 248,000 เท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดค่ะ ค่างวดก็อยู่แค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาตาม contact ที่มิวขึ้นให้หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ มิวเป็นเจ้าของเป็นรถนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของขายเองเลยนะคะ เราจะมีไฟล์ข้อมูลการตรวจสภาพรถยนต์ที่ผ่านการตรวจสภาพจากช่างผู้ชำนาญการนะคะ ขึ้นเว็บไซต์รถโดนใจด้วย ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรียนเชิญเข้ามาชมรถแล้วก็ทดลองขับกันก่อนได้เลย ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะคะ ทั่วประเทศเราบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวกันมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่คันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ